วะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัช
ชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ
มา เต
ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะ
สี
ลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัต
ตาโร
ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธะละวัฑฒะโก สิริ
วัฑ
ฒะโก ยะสะวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก วัณณะ
วัฑ
ฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหนตุ สัพพะทา ทุกขะ
โร
คะ ภะยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชะยะสิท
ธิ ธะนัง ลา
ภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ
อา
ยุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัส
สา
จะ อายุง จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพ
พะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขัน
ตุ สัพพะเท
วะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา
โส
ตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ
สัพพะ
เทวะตา สัพพะสังฆานุภาเว
นะ สะทา
โสตถี ภะวันตุ เต สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยทั้งสาม จงดลบันดาลให้ท่านได้พบประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ในคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการด้วยเถิด
สาธ
สาธุสาธุหายคอหายโศกหายโรคหายภัยให้แคล้วคลาดเจ้าพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ุ
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือไม้ในแก้มนี้โชดโตหายยามาพานมันหายยามาพอเด้อให้เงินเต็มหลวงเต็มใจคู่มือคู่วันเด้ออย่าขาดอย่าเขินเด้อไหลมาเทมาเงินทองเทพใจเทว่าทั้งหลายทั้งปวงจะมาช่วยปั่นช่วยปองสกปกปักรักษาให้มีแต่ความสุขความเจริญบ่แม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าทานผู้บ้านผู้วัดก็ดีจงมาปกปักรักษาเทพทั้งหลายทั้งปวงจงมาปกปักรักษาญาติโยมหรือว่าลูกหลานนางเทวดานางฟ้าอยู่นี่ทุกพระองค์เด้อผู้ข้าสาธุสาธุอัญเชิญเด้อผู้ข้าสาธุ อยู่ดีมีสุข